เออเฮ้ย เห็นบางสิ่งบางอย่างข้างหน้าเรา ไอ้เชย ปืนมัน ผมเลงไม่โดนเองนะปืนมันดี นิดหน่อย ด้วยความที่ปืนมันไม่มีด้ามจับนะครับ ไม่มีพานท้ายด้วย มีแค่ compensator กับแม็กล้วนๆเลย ไอ้ปืนนี้ อือ เออกูโดนอะไรตุยโอ้โหมันใส่กอหกว่ามันไม่ตายที ยินดีต้อนรับสู่ ซี เจ Game Station นะครับผม วันนี้มาพบกับ ผมนั่นเองนะคนเดิม นะฮะปืนใหม่ Honey Badger ที่มือผมนั่นเอง เพิ่งอัพเพิ่งอัปเดตมาพร้อมกับ patch ใหม่นะแล้วก็ใส่ใน Metro Royale เลยทีเดียว นะ ตอนนี้เราจะไปลอง test ปืนกัน ผมยิงไปสักพักแล้วล่ะไม่ต้อง test หรอกจะยิงให้ดูเลยมันดีหรือเปล่า ผมว่าปืนอ่ะมันเหมาะกับการใส่ red dot มากกว่านะยิงไกลไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยใน map สองนะครับไปแบบนี้แหละ ไป เดี๋ยวลงนี้เสร็จก็จะไปลง อ่าแบบนี้แหละแต่ว่าต้องใช้มูลค่าสามแสน ถึงจะเข้าไปได้ไม่รู้ว่าจะไปเอาทองนั้นรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่าดูที่หลังแล้วกัน นะดูอันนี้ก่อน Honey Badger ที่จะดีอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เจ็บเจ็บเลยโดนโดนตุยตรงนี้อีกแล้ว
Later.
Nani?
มันขึ้นยังไงปะ ขึ้นไม่เป็น ใครก็ได้บอกเลยโอ้ย โอ้มันแอบตรงนี้ โอ้โห
Oh, hot, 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 hot.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Why are you running?
โอ้โห ไอ้เชี่ยมันโหดจังวะ มึงเล่นเผางี้เหรอ อ๋อบอสมันอยู่อย่างนี้เลย โอ้เพิ่งรู้เนี่ย
I got supplies.
โอเคละ ลาลากลับกลับกลับ ก็ สำหรับผมนะ Honey Badger อันนี้ปืนระยะประชิดที่ ดีมาก ดี ดีมาก แต่ว่านะ มันเอาไว้ยิงระยะประชิดจะดีกว่านะคุณถือ เอ็ม เค ไปยิง ผมว่าน่าจะ อ่า ดีกว่าหลายเท่านะครับ อ่ะ งั้นก็ สำหรับ Honey Badger ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เราจะไปเล่น โหมดใหม่นะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรียกว่าโหมดดิเขาเรียกว่าแมปใหม่นะครับผมนี่ ที่มีโซนแดงนะครับนี่ อ่า ติ๊ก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  My อ่า Warehouse นะครับผม ในนั้นผมเคยเข้าไปแล้วที่หนึ่งนะครับผม มีแต่ตัวเชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โคตรน่ากลัว อ่ะ เดี๋ยวจะเตรียมของแล้วลงไปกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เซตเดิมเลย เข้ามาเกมก็บั๊กซะแล้วนะครับผมตอนนี้ เวลาถอยหลังไม่นับให้นะครับ เราจะไปตรงนี้กัน อยู่ใกล้ๆเลย ตรงนี้เปล่านะที่เพื่อนผมพาลง ผมเคยเคยไปกับเพื่อนมาแล้วนะฮะ ว่ามันไปยังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ประมาณนี้แหละ จะไปไหนเนี่ย วิ่งไปสิ มันไม่มีรถไฟได้ไงวะ อ๋อมีอยู่ ไม่ทันแล้ว ตัดสินใจวิ่งมาแล้วอะ ได้ยินเสียงเท้านะครับ
Surprise, motherfucker.
นี่ไงเสียงเท้าชัดเจน ดีก็ไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ยใครมันนอนตายตรงนั้นวะ ไม่รู้อะ เข้าท้องก่อน ตัวเชี่ยอะไรวะ มันโคตรน่ากลัวเลยจริงๆ อะไรไม่รู้อ่ะ น่ากลัวจัดน่ากลัวกว่าหมาอีกอะ ตัวอะไรมันขึ้นได้เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน มันจะเป็นปืนเคาะ อุ้ยโอ้ยพวกนี้ ตบเกาะหนักมากเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ว้าว อ้าว โดนตุยกู <laughs> ไปกองในตรงนั้นวะนะ อ๋อฮะ ตกทั้งปืนตกทั้งกระเป๋าแต่มันคุ้มกับของที่กูได้มาไหมเนี่ย โอ้แสนสองอุ้ย ผมบอกแล้วว่าไม่คุ้มอย่างแรงอะบอกเลย ใส่เป๋าซีไปช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีจะแดกแล้วครับตอนนี้ ไม่แต่จะมีกระบอกกระบอกนะ จนแล้วครับผมจนแล้ว โอ้โหดอกปืนสองกระบอกบวกกระเป๋ากูด้วยโอ้โห มันใจร้ายเกินไปแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมของอีกสักทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปอีกทีนึง ผมต้องไงวะ อย่างน้อยอ่ะ อยากเห็นทองในนั้นอ่ะขอทองอ่ะ เห็นทองแบบติดตาของตัวเอง เดี๋ยวเราเตรียมของแป๊บนึงนะครับ
Later.
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาแล้ว ผมได้จวดไปทางลงลงเหมืองก่อนเลย I don't care anything กูจะไปทอง เพราะกูอยากเห็นทอง มี something ยิงตรงนู้น I don't care anything I I care อย่างเดียวคือ go อะไรมันอะไรมันต่อยกูวะ Let's go Let's go จะติดจะติดเชื่อลึกจังวะ อ่ะเอาไปไงอะ แพงมีรถให้กูอีกกูต้องวิ่งไปเอง ไปไงวะ โอ้เกมเกมแรก frame rate frame rate ตกนะครับ ไม่เป็นไร โดนหัวหมดเลย จริงด้วยนะครับ โดนหัวผมแทบหมดเลย คือโกหกไม่น่าโดนกอดซ่ายิงระยะไกลขนาดนั้น ตายได้เร็วขนาดนี้ มันต้องโดนหัวผมแบบหนักๆอ่ะ โอ้ มันต้องใส่หมวกจริงๆนะ เดี๋ยวซื้อหมวกก็ได้ ยังไม่เห็นทองเลยผมเห็นวี่แววของทองสักก้อนหน่อย เดี๋ยวขอเตรียมของเสร็จแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะครับ โอเคเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ก็ จังหวะเดิมนะฮะ เฮ้ย เสียง เอ็ม อาร์ หรอวะ ฉันอยากได้ เอ็ม อาร์ ไนน์ เออ อ่าฮะ ผมเพิ่งซื้อหมวกมาเมื่อกี้ตกซะละ โอ้ยยังไม่ทันได้ใช้เลย อุ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย หมวกเจ็ดแสนให้กูแสนเดียว โอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห กูลงแบบไม่มีหัวได้ไหมเนี่ย อ่ะใส่หมวกให้ไป ก็เผื่อๆจะกันได้นะ คือไม่อยากยอมแพ้อะ คือมันเกิดไกลอะ แล้วใครไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าจุดเกิดอะ สงสัยต้องไปศึกษาก่อนมั้ง เดี๋ยวตอนนี้ก็ นะ สุดๆละ มันก็เล่นยากเกินไปแล้วอะ คนมันเต็มไปหมดเลย กูไม่รู้อะมันเกิดตรงไหน ถ้าเกิดกูรู้กูไม่เกิดจริงหรอก โอ้โห ไปเอาไหม หวังว่าหมวกสามจะนำโชคเรา จงบูชาหมวกสามใบนี้
Two thousand years later.
เอ๊ะ กูจำตรงนี้ได้ ตรงนี้ที่กูตาย เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มในบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว กูจำได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งโดนตุ๋ย โอ้ มีเก้าอี้ด้วย เราจะแอบในบ้าน เราจะไม่ไปไหน และสเต็ปเรา ไปยิงคนหรือไม่ก็ไปหายิงบอสเอานะ เพราะว่ามันก็ไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวลงทองเราเกิดไกลเกิน เออ เอา เอา คราวนี้ตกทั้งปืนทั้งหมดทั้งกระเป๋า เออพวกสายนำโชค เราเราต้องพอแค่นี้ละ โอ้ย แมปอะไรวะเนี่ย ไม่เล่นละนะ เมโทรก็ เราจะพับโปรเจกต์นะครับผม ตอนนี้ คือ คอนเทนต์มันค่อนข้างซ้ำซากนะครับผม แต่เรื่องทองนี่คือ อ่า ก็จะไม่หาแล้วนะครับ ตอนนี้ ขี้เกียจแล้วนะครับ ไปเล่นแบบธรรมดาดีกว่า ก็ ประสบการณ์แมปใหม่ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมแต่ที่รู้คือผมโดนตุ๋ยแบบงงๆตลอดเวลาเลย นะ งั้นก็ขอ บายนะครับผม เจอกันครับ นะ มีบายบายไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะ โอ้ อ่ะ ตบมือ ตบมือ ท้อละ ขี้เกียจได้แล้วเมโทร แต่ต้องใส่ต้องลบ ลบแมปทิ้งด้วยนะ ลาก่อน